สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มีรถสวยๆ ราคาเบาๆ มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็น Nissan Sunny neo ครับผม เกียร์ออโต้ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวรถปี สองพันสาม นะครับ ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถใช้น้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับผม เครื่องดีเดิมๆเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ไม่มีหยดย้อยวิ่งทางไกลได้สบายๆเลยครับ ความร้อนปกติเกียร์ออโต้สมบูรณ์แบบนะครับ เข้านิ่มนวลนะครับผม สีโดยรวมรถเงางามนะครับ เดิมๆบางๆกันเลยนะครับผม รถเดิมๆเลยนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ภายในก็สวยนะครับ คันนี้แอร์เย็น หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ พวงมาลัยเดิม กระจกไฟฟ้าได้ใช้ได้ทุกบานนะครับผม สีสันก็ประมาณนี้นะครับผม มีซีดบ้างนะครับ ก็เพราะเป็นสีเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำสีอะไรกันมาใหม่นะครับเล่มเอกสารคู่มือพร้อมใช้นะครับผม ครบๆพร้อมโอนเลยนะครับ ภาษีปี หกสี่ นะครับผม เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามคู่มือเลยนะครับ มีบริการส่งด้วยนะครับผม สนใจโทรคุยติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับผม ภายในสวยสะอาดสไตล์หรูหรานะครับ เบาะหนังสีครีม แผงควบคุมสวิตช์เป็นลายไม้ทั้งคันเลยนะครับผม ลายไม้รอบคันเลยเกียร์ออโต้นะครับเครื่องดีแอร์เย็น มีเครื่องเล่นเสียงนะครับ เบาะสะอาดสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับผม ไม่มีขาด ไม่มีโทรมนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักกันเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวรถทรงสวยๆ สะอาดนะครับ รีวิวดูกันรอบๆทั่วๆนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ คันนี้นะครับ เบาะหนังสวยๆได้ไปคุ้มๆเลยครับถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ หรือดูในคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผม ผมปักหมุดรายละเอียด พร้อมกับเบอร์โทรไว้ที่นั่นนะครับผม คลิกเข้าไปดูกันได้นะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ